สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มนะคะ ก็มีสกุชชี่ตัวใหม่นะคะ ของ Lei Lei มารีวิวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นสกุชชี่ ลูกพีชจัมโบ้นะคะ
ค่ะ
นี่ก็เหมือนของไอบูมมากเลยค่ะ
พี่ฟิล์มถ้าเหมือนของไอบูมน่าจะไม่ใช่นะ
จ๋า
หรือว่าถ้าพี่ฟิล์มบอกว่าเหมือนของไอบูมเขาน่าจะเอาของไอบูมมาใส่แน่เลย ใช่ไหม
พี่ว่าไม่ใช่สีมันไม่เหมือนนะ แต่ว่ากลิ่นรูปทรงเขาคล้ายๆกันนะคะ
อ๋อ
นี่ Lei Lei เขาทำออกมาเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้มีหลายอย่างมาก
ต้องหลายอย่างนะ
นี่เดี๋ยวเราจะมาดูตรงแพ็กเกจกันเลยแพ็กเกจเขาเรียบมากนะ
ค่ะ
นี่นะคะคือตัวแพ็กเกจค่ะแพ็กเกจเขาเป็นถุงแบบนี้นะคะถุงที่แบบว่าเอาลวดมัดอย่างนี้นะแต่มันก็ดูสวยนะ แล้วก็ตรง tag เขาอ่ะจะเป็นรูปลูกพีชแล้วเขียนว่า Lei Lei และด้านหลังนะคะ ก็จะเขียนว่า Lei Lei แล้วก็จะมีเป็น Made in China แต่เขาไม่ได้มีคำเตือนให้อ่ะ ฟิล์มก็บอกกันเลยว่าคือ Do not eat นะคะ เอาไว้สะสมเอาไว้บีบเล่นทำรับประทานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แพ็กเกจเขาจะมีเป็นตัวตะข่ายด้วยใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ค่ะ
นี่เหมือนแบบว่ากันไม่ให้มีรอยนะคะ เพราะว่าแพ็กเกจแบบนี้มันอาจจะรัดแบบ ติดไปตัวกับตัวสกุชชี่ทำให้เกิดตำหนิเป็นร่องๆนะเขาก็เลยมีตัวนี้ไว้มั้ง <laughs> แต่ฟิล์มว่าน่าจะใช่แหละ น้องฟิวแกะเลยไหม
แกะเลย
แกะเลย แกะออกมาแล้ว เหมือนกำลังแกะซองขนม
<laughs> โอ้ยพี่ฟิล์มทำอะไรอ่ะ
ดึงออกมาไง นี่เขามีเป็น
แล็บ
เหมือนโฟม <laughs> โฟมนี่เห็นว่าทำให้เกิดแบบมีตำหนิน้อยลง มีลายเส้นไหม ไม่มี <laughs> น้องฟิวบอกไอบู กลิ่นเหมือนลูกพีชนะคะ แต่ว่าจะกลิ่นเหมือนของไฮยารุอะที่ฟิล์มเคยรีวิว
พี่ฟิล์มตรงนี้เขาสีเข้มเข้ม
ใช่ แต่สวยนะ สีเป็นสีมุก เฮ้ย สีปากเหมือนกับพี่ละ
ใช่ปะ
เราทำอะไรกันอยู่ <laughs> นี่นะคะ เรามารีวิวต่อ นี่คือลูกพีชจัมโบ้นะคะ ของ Lei Lei ค่ะ
ค่ะ
เป็นแบรนด์ใหม่นะคะ
สีคล้ายๆของไอบูมเลย
ใช่เขาเป็นสีมุกทั้งลูกเลยนะคะ
อ๋อ
ใบเขาก็จะเป็นสีเขียวก้านสี
ค่ะ
ออกดำๆน้ำตาลนะคะ แล้วตรงนี้กับตรงท้ายนะเขาจะเป็นสีออกแดงๆมุกค่ะ
ค่ะ
และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพูมุก
ชมพู
ห้ามจิกห้ามจิกเดี๋ยวขาด
เดี๋ยวขอบีบหน่อย
สโลมาก
พี่ฟิล์มค่ะเดี๋ยวขอบีบหน่อย
กลิ่นหอมพีช สโลมากเลยนะคะเนี่ยเขาดูแน่นมากๆเลยนะ
ตรงก้านก็สโลว์ตรงนี้
แต่ที่ฟิล์มเห็นเหมือนจะมีแค่สีเดียวนะคะ เอ้ยมัน slow นะ คือตอนนี้เรามีคอลเลกชันลูกพีชเยอะมาก
พี่ฟิล์ม slow มากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูแบบใกล้ๆเลยไหม
เดี๋ยวดูกันแบบใกล้ๆเลยนะคะ
ค่ะว่าจะ slow ขนาดไหน
นี่นะคะคือตัวสกุชชี่ค่ะ ก็สวยมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ชิ้นใหญ่มากเลยนะ
ของ Lei Lei
ใช่ค่ะ ตัวลูกพีชนะคะจะเป็นสีชมพูมุก เห็นไหมมองดีๆเขาจะออกมุกๆนะคะ ด้านบนจะเป็นสีออกแดงๆอมชมพูนะคะ ด้านล่างด้วย
ค่ะ
ก้านเขาจะเป็นสีน้ำตาลออกดำๆใบเขาสี
สีเขียวเข้ม
ใช่ค่ะชิ้นนี้ไม่มีลายเส้นนะคะ
ค่ะ
หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ นี่
ต้อง
เดี๋ยวเรามาบีบกันก่อนน้องฟิว
ค่ะ พี่ฟิล์มอย่าเพิ่งบีบ
ฮะ
พี่ฟิล์มบีบตูดเด็ก
ตกใจแป๊บ <laughs> นี่มันเป็นสกุชชี่นี่เห็นไหม slow และกลิ่นหอมลูกพีชมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ชอบ slow มากสกุชชี่ที่ออกมาเดี๋ยวนี้นะคะคุณภาพเท่ากับไอบูมเกือบทุกชิ้นเลยนะคะ
ค่ะ
คือเนื้อเขาก็แน่นนุ่มหอม slow เหมือนกับไอบูมทุกอย่างเลยเดี๋ยวให้น้องฟิวนะคะลองบีบดูค่ะ
เย้ เดี๋ยวเรามาบีบกันเลย อยากบีบนานแล้ว สโลว์มากเลยค่ะ ตรงนี้เริ่มขึ้นแล้วนะ นับเร็ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นี่นะคะคือความ slow ของลูกพีช Lei Lei ค่ะ
ค่ะ
มีคุณภาพเท่ากับของไอบูมเลยนะคะ
ใหญ่เท่ากันด้วย
ใช่แล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยสกุชชี่ ลูกพีช Lei Lei นะคะก็คุณภาพดีใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ค่ะ
แล้วฟิวนะคะก็ชอบมากเลยค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มน้องเฟซด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ของฟิวฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
วิว
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย